สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาจะเจอกับนุชอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องนุชรถ กระบะมือสองนะคะกับนุชที่ปรึกษางานขายของบริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้บอกเลยว่ามาชมแบบเพรียวๆเลยคุณพี่ขารถยังไม่ได้ล้างหรือว่าปรับ ทำความสะอาดนะคะสปาใดๆทั้งสิ้นเลย วันนี้รีบมารีวิวให้พี่ๆได้รับชมกัน สายกระบะจ๋าวันนี้นุชจัดมาให้ดูแล้วนะคะสำหรับคันนี้เป็น 4 ประตูยกสูงเลย Toyota Revo Prerunner 2.4 มิตรนั่นเองนะคะมาในปี 2020 กับบอดี้สีดำตัวรถการันตีมาให้แล้วนะคะไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกอไมล์มาแน่นอน ใครมองหากระบะมือสองไว้ใช้งานอยู่คันนี้น้องๆป้ายแดงเลย ไม่ใช้งานเพียงแค่ 130,000 กิโลเท่านั้น พร้อมราคาเปิดขายที่เพชรยนต์นะคะเพียงแค่ 589,000 บาทค่ะพี่ๆค่ะจัดยอดเต็มฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเพียงแค่ 9,800 บาทตลอดอายุสัญญาเลยฟังไม่ผิดค่ะคันนี้ผ่อนเพียงแค่ 9,800 บาทตลอดอายุสัญญา ได้กระบะ 4 ประตูยกสูงไปใช้งานสวยๆ แบบนี้เลย พร้อมดอกเบี้ยสุดพิเศษด้วยคันนี้เริ่มต้นอยู่เพียงแค่ 2.69% เท่านั้นค่ะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนี่ค่ะเดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดรอบคันได้เลยนะคะ ว่าคันนี้สวยเดิมแค่ไหนบ้าง มาเริ่มดูในส่วนของรายละเอียดด้านหน้าเลยสำหรับตัวนี้เนี่ยค่ะได้เป็นโฉมหน้าหมูหล่อๆแบบนี้มาให้แล้วเนี่ยค่ะตัวกระจังหน้าเป็นสีน้ำตาลหล่อๆแบบนี้เลยไฟหน้าโปรเจคเตอร์เนี่ยค่ะไฟ daytime running light มีมาให้ไฟตัดหมอกคู่หน้า ก็มีติดตั้งมาให้แล้วเนี่ยค่ะจากโรงงานสวยๆเลยโป่งซุ้มล้อคันนี้เนี่ยค่ะอยู่สภาพเดิมเลยคุณพี่ไม่มีริ้วรอยการโดนชนมาแน่นอน นี่คือสภาพแรกเข้าค่ะคุณพี่ขาดูจากภายในได้เลยนะ ในส่วนของรายละเอียดโป่งซุ้มล้อโครงสร้างต่างๆนะคะอยู่สภาพเดิมโรงงานค่ะนี่นะคะ ได้เป็นแม็กหล่อๆลายสปอร์ตสปอร์ตแบบนี้มาให้แล้วขอบ 18 นะคะ แล้วต้องบอกเลยว่าแม็กเนี่ยแทบจะเห็นเลยนะคะว่าไม่มีริ้วรอยการเบียดฟุตบาทมา บันไดเหยียบขึ้นด้านข้างนะคะ เห็นได้ชัดเลยสภาพสวยเนียนกริบเดิมโรงงานเลยนะคะแล้วก็มาพร้อมตัวกระจกมองข้าง เป็นสีโครเมียมตลอดเป็นระบบพับไฟฟ้ามาให้แล้วนะคะมีไฟเลี้ยวในตัวด้วย มือเปิดคันนี้นะคะได้เป็นสี โครเมียมนะคะหล่อๆแบบนี้เลย สีโครเมียมสวยเดิมนะคะ แล้วก็ภายในนะคะคันนี้ตกแต่งด้วยโทนสีดำนะคะ ได้เป็นเบาะผ้าเดิมนะคะคันนี้ได้เกียร์ธรรมดามาให้แล้วนะคะ มาพร้อมจอกลางนะระบบแอร์ปรับมือนะคะ แล้วก็พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ถือว่าภายในเนี่ยอยู่สภาพสมบูรณ์มากเลยคันนี้เป็นรถหน่วยงาน ใช้งานมาแค่มือเดียวเท่านั้นเกียร์ธรรมดา 4 ประตูยกสูงนะคะ Prerunner 2.4 มิตรนั่นเองค่ะรุ่นนี้นะคะปี 2020 เลย และในส่วนของรายละเอียดตัวโครงสร้างนะคะเสาบีน็อตต่างๆ อยู่สภาพเดิมโรงงาน ไม่มีร่องรอยการขยับเขยื้อนเลยน็อตเดิมโครงสร้างเดิมภายในสวยเดิมค่ะคุณพี่ขาแทบจะไม่ต้องเก็บรายละเอียดอะไรเยอะเลยนะสำหรับคันนี้ ซอกประตูนะคะ หัวน็อตเมคอาร์คเห็นได้ชัดเลยคุณพี่อยู่สภาพเดิมแบบนี้เลยนี่นะคะ เดิมๆโรงงานแผงประตูเรียบเนียนสวยๆกระจกรอบคัน part เดิมมาให้แล้วนะคะพี่ๆท่านไหนมองหากระบะไว้ใช้งาน 4 ประตู คันนี้ตอบโจทย์มากเลยนุชคัดมาให้แล้วสีดำสวยๆ 2.4 มิตรปี 2020 กับราคา 589,000 บาทเท่านั้นค่ะได้รถใช้งานไปแค่มือเดียวเท่านั้นเลยรถหน่วยงานประวัติศูนย์ด้วยนะคะด้านหลังก็ไม่มีการโดนชนมาแน่นอนนะคะสวยๆเดิมๆไฟท้ายเดิมโรงงานรอแบบนี้เลยเดี๋ยวให้ดูในส่วนของรายละเอียดห้อง ผู้โดยสารด้านหลังนะคะหรือว่าตัวประตูด้านหลังนั่นเองนะคะนี่เลยนะนั่งสบายมีที่วางแก้วพิงแขนให้ด้วยนะภายในกว้างไม่มีแออัดแน่นอนค่ะตัวเบาะด้านหลังอยู่สภาพเนียนกริบเดิมโรงงานแบบนี้แล้วคุณพี่ขาดูจากได้เลยนะคะตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดเลยโครงสร้างต่างๆนะแผงประตูด้านข้างตรงนู้นนะคะอยู่สภาพเดิมแบบนี้เลยภายในสวยเดิมหลังคาไม่มีรอยคราบฝนไหลเยิ้มมาแน่นอนนะคะเบาะผ้าสวยๆซอกประตูอยู่สภาพเดิมค่ะพี่ๆขานี่เลยนะคะน็อตแต่ละจุดไม่มีร่องรอยการขยับเยื่อนน็อตเดิมโรงงานสเปคเดิมโรงงานสวยครบจบในคันเดียวแบบนี้เลยนะคะ4ประตูและราคาดีมากเลย 589,000 บาทเท่านั้นค่ะพี่ขาคันนี้สภาพสวยน่าใช้มากไฟท้ายด้านหลังไม่มีการโดนชนมาแน่นอนเนี่ยค่ะแล้วก็ในส่วนของบันไดเหยียบขึ้นด้านหลังตัวรถ อยู่สภาพเดิมแบบนี้เลยนี่นะคะสวยมากคันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นรถกระบะที่สมบูรณ์แบบและน่าใช้งานเลยนะคะภายในโป่งซุ้มล้อเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนี่นะคะโครงสร้างต่างๆนะคานต่างๆนะอยู่สภาพเดิมไม่มีการโดนชนมานะคะเลขตัวเครื่องตัวถังเช็คได้แบบนี้เลยนะคะนี่คุณพี่นะเดิมๆโรงงานนะคะด้านล่างตัวรถไม่มีการโดนชนพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะตัวแม็กอยู่สภาพเดิมโรงงานแล้วเรียบร้อยคุณพี่ขานี่เลยแม็กเดิมรอๆแบบนี้นะคะแล้วก็ตัวซีรีส์ยางมีให้เห็นครบๆเลยแม็กไม่มีร่องรอยการเบียดฟุตบาทมาแน่นอนภายในสวยนะคะภายในตัวร่างเนี่ยโครงสร้างเดิมๆแล้วก็มาพร้อมในส่วนของอุปกรณ์นะคะ ยางอะไหล่ด้านล่างนะแทบจะเห็นเลยนะคะว่าไม่มีการใช้งานมาแน่นอนค่ะคุณพี่ขาสภาพสวยเดิมโรงงานเลยครบจบในคันเดียวนะคะสำหรับใครมองหากระบะ4ประตูไว้ใช้งานอยู่นะคะแนะนำอีกหนึ่งรุ่นเลยคันนี้ Revo เนี่ยค่ะ 2.4 มิตรค่ะภายในอะ สวยเดิมเลยคุณพี่ดูจากในส่วนของตัวเบาะผ้านะคะเดิมๆโรงงานนะคะแล้วก็ที่วางแก้วต่างๆนะคะพิงแขนนะสภาพภายในออปชั่นมีมาให้ครบเลยไม่ว่าจะเป็นจอกลางนะคะแล้วก็เกียร์ธรรมดาพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมีมาให้ครบเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะคะอ่ะดูซอกประตูได้เลยค่ะคุณพี่นี่นะคะเดิมๆค่ะซอกประตูไม่มีขยับเขยื้อนเดิมโรงงานแบบนี้แล้วเรียบร้อยค่ะคุณพี่ขาดูจากนี่เลยนะ น็อตแต่ละจุดนะคะเดิมๆเหลี่ยมสันตัวสีไม่มีรอยบุบนะคะหรือว่ารอยรักยิ้มนะเห็นได้ชัดเลยนะคะบันไดเหยียบขึ้นสองข้างสภาพเดิม มาดูในส่วนของรายละเอียดนะคะด้านในกันนิดหนึ่งเนาะในส่วนของพวงมาลัยนะคะอยู่สภาพเดิมแบบนี้เลยคุณพี่ขาสะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังสภาพเดิมไม่ใช้งาน 130,000 นะคะ 7,000 กิโลแล้วก็มาพร้อมจอนะคะมีในส่วนของแอร์ปรับมือเกียร์อยู่สภาพสวยแบบนี้แล้วนะคะภายในถือว่าเนียนมากคันนี้ใครสนใจนะคะแวะเข้ามาชมรถได้เลยนะคะที่บริษัทของเรานะคะเปิดทำการทุกวันเลยจันทร์ถึงอาทิตย์นะคะเวลา 9 โมงถึง 6 โมงเย็นสนใจรุ่นไหนนะคะสามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้เพิ่งรับเข้าร้านมา นี่คือสภาพแรกเข้านะคะยังไม่มีการเก็บงานหรือว่าปรับสภาพแต่อย่างใดนะคะสภาพยังสมบูรณ์ขนาดนี้เลยไฟหน้าทั้งสองข้างนะคะ ไม่มีริ้วรอยแตกร้าวเลยสภาพสวยครบจบในคันเดียวแน่นอนนี่เลยโปรเจคเตอร์มาให้แล้วนะคะสวยๆแบบนี้ ผ่อนเพียงแค่ 9,800 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้ามีประวัติเครดิตดี จัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้สบายมากเลยรุ่นนี้ นานๆจะมีเข้ามาทีนะคะ ใครมองหาอยู่นะ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลย เดี๋ยวนุชพาไปดูในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ ว่าสภาพยังอยู่สมบูรณ์แค่ไหนบ้างไปดูได้เลยค่ะ มารับชมกันต่อค่ะในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ อยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้เลย ไม่มีการเปลี่ยนเครื่องยำเครื่องมาโครงสร้างต่างๆนะคะน็อตแต่ละจุดอยู่สภาพเดิมเลยคุณพี่คันหน้าไม่มีการโดนชนมา ไม่มีร่องรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ เป็นห้องเครื่องเดิมโรงงานเลย สภาพสวยกริบแบบนี้แล้วนะคะสำหรับใครมองหากระบะมือสองอยู่นะ แผ่นเพจนะคะ สังเกตเห็นได้ชัดเลยเดิมๆโรงงานแบบนี้ค่ะพี่ขาน็อตยึดฝากระโปรง อยู่สภาพเดิมทั้งสองข้างแล้วเรียบร้อยโครงสร้างหลักเดิมโรงงานเลย และใครกำลังมองหารถกระบะมือสองไว้ใช้งานอยู่นะคะ แนะนำเลยค่ะคุณพี่ขา Toyota Revo Prerunner 2.4 มิดคันนี้นะคะมาในปี 2020 กับราคา 589,000 บาทเท่านั้นคุณพี่ขาพร้อมใหม่ใช้งาน 130,000 กิโลได้รถใหม่กริปแบบนี้ไปใช้งานเลย ไม่มีตำหนิเลย คัดมาให้แล้วใครมองหากระบะมือสองไว้ใช้งาน ติดต่อได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างสำหรับวันนี้นะคะฝากพี่กดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้ช่องด้วยนะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถกระบะมือสองเข้าใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ